สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของรถบ้านมือสองคาวินนะฮะศรีนครินทร์จัดให้ครับ วันนี้อยู่กับปั๊กหุ่นหมีใจดีคนเดิมเป็นผู้ดำเนินรายการเหมือนเดิมนะพี่นะ เช่นเคยครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่คันหนึ่งฮะบอกเลยครับ คันนี้โคตรพิเศษโคตรไฮไลท์มาก ๆ เลยพี่ เป็น Almera นะครับ ตัวท็อป 1.0 VL เป็นปี 2020 นะฮะ ที่ผมบอกว่าโคตรพิเศษเลยก็คือ ไม่คิดว่าบอสเขาจะขายราคานี้จริง ๆ นะพี่นะ ตอนแรกผมใจผมนะ รถมือเดียวปี 20 ไมล์ประมาณ120,000นะฮะ ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะขายอยู่ที่410,000ประมาณนี้นะฮะ แต่เขาขายเป็นแค่ 399,000 บาท rate นี้ไม่ได้แฝงอะไรเพิ่มจัดโอนดำเนินการไม่มีเก็บด้วยนะพี่นะ โคตรถูกนะ อ่ะตากล้องอยู่มุมนี้ได้เลยพี่ ใครอยากผ่อนผ่อนเดือนละ 6,000 บาทตลอดอายุสัญญาจริงๆฮะไม่มีเครดิตก็ rate นี้ เอ้ยโอเคนะ ก็ถือว่าคืนกำไรครับ เป็นโปรโมชั่นในเดือนนี้แล้วกันนะพี่นะ อ่ะ มาดูของกันหน่อยว่าผ่อน 6,000 นี้ได้อะไรกันบ้างนะฮะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็น VL ครับ เอาฟังก์ชันด้านนอกก่อนเลยแล้วกันนะ Intelligent Forward Emergency Braking เตือนเรียกว่าตัวเบรกฉุกเฉินมีให้นะครับ Intelligent Forward Emergency Warning นะฮะเรียกว่าเตือนก่อนชนมีเฮ้ยจะพูดอังกฤษไปทำไมวะบ้านๆแล้วกันพี่ เตือนก่อนชนมีเบรกฉุกเฉินมีไฟหน้านี้มีมาให้ อันนี้เป็นไฟหรี่นะ แต่ถ้าเกิดอยากทำเป็น daytime เขาไปเปิดเอาได้นะฮะ อ่ะ อันนี้ยางปีใหม่นะครับ ยางปี 2023 นะฮะ ใหม่จริง ยางปีปัจจุบันนี้นะฮะ อ่ะ ให้ดูกันไปเลยนะฮะ ล้อใครอยากให้สวยกว่านี้ก็ไปปัดเงากันได้นะฮะ ไม่กี่ร้อยบาทเอง อ่ะ ร่องทุกอย่างชิดเท่ากันหมดฮะ ตากล้องฮะ ยืนทะแยง 45 องศา อันนี้เน้น body ได้เลยพี่ ให้คนที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆดูได้เลยนะ อ่ะ บุบเบิบอะไรพวกนี้ไม่มีนะ ถ้ามีผมแจ้งพี่ แล้วผมเก็บแล้วผมทำให้หมดนะฮะ ไฟท้ายเป็นไงพี่ สวยนะ เอาจริงๆไม่ขี้เหร่นะฮะ ท้ายก็สวยมากนะ สวยมาก เครื่องยนต์ 1,000 เทอร์โบครับ เท่าที่ใช้งานมานะ โอ้โทษคันนี้ต้องเปิดจาก ตรงนี้มันเป็นปุ่มล็อกไฟฟ้านะ มีเป็นปุ่มเปิดปิดไฟฟ้าให้ด้วยนะ อ่ะ อัตราการสิ้นเปลืองหรืออัตราการเร่งเนี่ย ผมจริงๆผมขายนิสสันป้ายแดงมานานมากนะฮะ เท่าประมาณเท่าเครื่อง 1,500 ซีซีปกติทั่วไปนะฮะ ตัวนี้จะเป็นชุดปะยางให้หมดเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูซิลิโคนยาแนวพวกนี้ก่อนแล้วกันนะพี่นะ เดิมนะฮะ ของดั้งเดิมของแท้พี่ของแท้ของแท้เดิมโรงงานถาทงถาท้ายมีให้อยู่นะฮะ คันนี้เจ้าของเอามาขายจากชลบุรีครับ เป็นคุณลุงอายุประมาณ 60 นะ ประมาณนี้ ที่บ้านแกก็โรยตี้อ่ะครอบครัวนิสสันนะฮะ แต่ว่าแกจะไปเล่นรถเรียกว่าไปเล่นตัวอื่น ไปเล่นไฟฟ้าประมาณนี้ฮะ ก็เลยเอาคันนี้มาขายให้ราคาถูกๆกันไปนะ อ่ะ เดี๋ยวดูด้านในกันหน่อยนิดนึงครับ ไล่ตั้งแต่พวกเบาะพวกอะไรพวกนี้หน่อยนะ อ่ะพวงมาลัยครับ เป็นทรง D shape ครับ เหมือนเรียกว่าตอนนี้เกือบทุกตัวก็เป็น D shape หมดแล้ว หัวเกียร์มีสวยๆครับ พร้อมปุ่มกด push start อยู่ตรงข้างๆเกียร์ให้อารมณ์เหมือน GTR เลยนะ แล้วก็คอนโซลนะฮะ ใส่เป็นวัสดุแบบ soft touch ช่วงนี้มาด้วยเฮ้ยไม่ขี้เหร่นะ อันนี้คือสเปคเดิมโรงงานนะ แบบเรียกว่าถ้าใครตอนไปซื้อป้ายแดงอ่ะเอาเป็นส่วนลดหมดอย่างเดียวเนี่ยก็จะได้สเปคเนี่ยแบบนี้เลยนะ ถ้าเกิดบางคนเอาส่วนลดไปทำอย่างนู้นอย่างนี้เอา margin ไปทำนู่นไปทำนี่ก็อาจจะเป็นของแต่งเพิ่มเติมเป็นสเกิร์ตเป็นสีเบาะหนังอะไรพวกนี้มาก็ว่ากันไปนะฮะเอาตากล้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ เดี๋ยววนเข้ามาใหม่หน่อยนิดนึงอ่ะลืมเปิดฮะ อันนี้ก็เหมือน Bird Eye View ของ Mercedes-Benz เลยอ่ะเป็นระบบกล้องรอบคันนะฮะ อันนี้มีให้ด้วยนะ โอเคดีเลย ระบบนี้นะ มาพร้อมระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบตัวรถด้วย อันนี้ชอบมาก บ้านใครมีน้องเด็กซนๆหรือว่ามีสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงนะฮะ มาป้วนเปี้ยนรอบตัวรถเนี่ย อันนี้มันจะร้องเตือนให้ด้วยนะ ไม่ใช่เซ็นเซอร์นะครับ จับจากวัตถุเคลื่อนไหวรอบตัวรถจากกล้องนะพี่นะ อ่ะเหมือนเดิมพี่ตากล้องทำหน้าที่เลยฮะ ถ่ายไปเลยหัวน็อตต่างๆ แป๊บหนึ่งนะ หัวน็อตต่างๆ โครงสร้างต่างๆฮะ แก้มข้างไม่แกะเห็นไหมไฟหน้าหูเดิมไม่หัก แล้วก็ไม่ได้แกะน็อตมานะฮะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะฮะ 1,000 ซีซีนะฮะ ให้แรงม้า100 ตัวจริงๆ ได้เยอะกว่านี้นะฮะ แต่เขาล็อกเอาไว้นะพี่นะคานหน้ามีให้ครับ สีเดิมโรงงานนะฮะ จะเป็นอย่างนี้เลยนะ แบตลูกใหญ่ครับ เพราะมีระบบidling stop มีมาให้ด้วยนะฮะ โครงสร้างถ่ายไปเลยพี่ โอ้ยใช้จริงๆโคตรประหยัดนะ ประหยัดมากใช้บ่อยอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเมื่อก่อนใช้เป็นรถ test drive ไปไหนเนี่ยก็จะเอาแบบนี้ไปด้วยนะครับ จาก 640,000พี่มาเหลือ 390,000จริงๆก็ไม่ขี้เหร่นะ ไม่ขี้เหร่เลยไม่ถึง 400,000นะฮะ ได้รถตัวท็อป มีเตือนก่อนชน มีเบรกฉุกเฉิน มีเตือนหลุดออกจากเลน มีกล้องรอบคัน มีตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบตัวรถให้ด้วยนะฮะ คันนี้รถมือเดียวนะฮะ ย้ำนะฮะ ของผมซื้อรถบ้านแท้ๆอยู่บนโชว์รูมเลยนะฮะ พี่ออสนิ่งๆเลย หามุมแล้วอยู่นิ่งๆได้เลยนะผ่อน6,000 บาท อันนี้ 399,000 บาท จัดโอนดำเนินการไม่มีเก็บนะฮะ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ ไส้กรองเปลี่ยนให้ อยากได้อะไรเพิ่มเติมเบอร์โทรใส่ไว้ด้านล่างตลอดแล้ว หรืออยากจะ add ไลน์มาก็ได้นะฮะ ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะฮะ ใครอยากดูรถนะฮะศรีนครินทร์คาวินจัดให้อยู่แถวห้างซีคอนนะครับ ส่วนวันนี้ผมปักคุณหมีใจดีคนเดิมขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะ ขอ1 subscribe และ 1 กระดิ่งให้ด้วยนะพี่นะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ